สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับนำความเป็นสิริมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงๆสมความปรารถนา พบกับบารมีศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์งดงาม เป็นสิริมงคลมาตลอด เรื่อยมานะครับที่นี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดยายร่มครับ ต้องบอกว่าผม แวะมาช่วงงานปีพอดีนะครับ3 วัน มาบันทึกภาพเห็นหลายท่านมาจุดธูป ธูปสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงน้ำ สีแดงนะครับ ผ้าแพร3สีนะครับก็ มาบูชากันด้วยความศรัทธา และหลายท่านก็บอกว่าโชคดีนะครับโชคดีก็การโชคดีก็มีหลายแบบบางท่านอาจจะเป็นเรื่องงานบางท่านอาจจะเป็นเรื่อง ลอตเตอรี่ก็ได้นะครับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับหรืออื่นๆนะครับ วันนี้ และยังมีนี่ครับแหมเซอร์ไพรส์เลยก็ยังมีการ มีไห นะฮะไห มหัศจรรย์ตัวเลขนะครับหยิบขึ้นมาก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ รายการผมก็มาบันทึกภาพแล้วก็เห็นหลายท่าน หยิบอธิษฐานขึ้นมาอย่างละ3อย่างละ3นะครับก็มีภาพให้ชมกัน เรื่องราวของปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวเวสสุวรรณแห่ง วัดยายร่มนั้นมีมาไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวผม นำคลิปนะครับที่เคยสัมภาษณ์หลายๆท่านไว้ มาฟังกันอีกทีนะครับโดยเฉพาะคนดังใจดีก็คือคุณโป้งนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาให้ ชมให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายท่าน เห็นแล้วมีความศรัทธาก็แวะไปนะครับที่วัดยายร่มนะครับพระรามสองนี่เอง พระรามสองนี่เองนะครับแวะไปแล้วท่านต้องถูกใจ ดีใจโชคดีมีความสุข เหมือนกับหลายๆท่าน และก็บิ๊กแอดด้วยนะครับ แวะไปนะครับแวะไปครับ ไหว้พระทำบุญนะครับขอพรขึ้นไปกราบ หลวงพ่อพุ่มพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์200 กว่าปีนะครับ แล้วก็พระพิฆเนศ นะครับโอ้เยอะแยะมากมายทำบุญตามกำลังศรัทธาได้นะครับ แวะไปนะครับ ก็เชิญชวนนะครับสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะไปกราบขอพร ท่านท้าวเวสสุวรรณ เมตตาศักดิ์สิทธิ์ แห่งวัดใหญ่ร่มพระราม 2 กรุงเทพเฮงเฮงรวยๆด้วยกันทุกท่านครับ
เทหาดาดาไปด้วยเทพบริพารสถิตอิสานทิสาคร เทวบุตรทรงวิสุทธิ์อลังการมุกดาหารไปจิตสถิตดรงเป็นพยองแน่นนองเทวบริพารในสถานทิศบูรพา อิเตพยดาอังคารทรงอลังการของสีลวดมณีเพทายมาทะเลิงอาจทิพยเกสรสลอนด้วยเทพบริพารในสถานทิศอาคเนหนึ่งไม่ส่วนเทวบุตรนามพระพุทธอีกองค์ทรงอาภรณ์โสภิตกจิตไปด้วยมรกตทรงพจสานเกวตยานของบริพารแห่งอากนิทิศทักษิณสำนักเนาถึงพระเจ้าผู้ทรงเดช